กับกรณีแชร์นะครับ ลูกโซ่ออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านออมเงิน Milk Milk ทำให้ผู้เสียหายในกรณีนี้เนี่ยกว่า300ล้านบาทครับ ความคืบหน้าของคดีท้าวแชร์บ้านออมเงิน Milk Milk นะครับซึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกอายุเพียง 22 ปีหลอกลวงชักชวนครับร่วมลงทุนออมเงินผ่านช่องทาง Facebook ซึ่งถือว่าเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ชนิดหนึ่งโดยมีผู้เสียหายจากทั่วจังหวัดพิษณุโลกเรียนเลยครับว่าไม่ต่ำกว่า 300 รายด้วยกันเป็นผู้เสียหายจากภูมิภาคอื่นๆด้วยนะครับอีกจำนวนมากสูญเงินรวมกันมูลค่าไม่ต่ำกว่า 300 ล้านบาท วิธีการครับผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความกับดำเนินคดีกับท้าวแชร์บ้านออมเงิน Milk Milk ที่จูงใจให้ร่วมลงทุนหลากหลายแบบอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่าง ราย 10 วันราย 20 วันราย 30 วัน เป็นการออมเงินครับหลอกลวงว่าออม 1,000 รับไปดอกเบี้ยครับ150 บาทรวมเป็น 1,150 บาทออม 10,000 รับไปเลย 13,000 บาทออมสูงได้สูงสุดท้ายออมไปจนถึงขนาดว่า 70,000 บาทเนี่ยรับไปเกือบแสนเลยนะครับซึ่งล่าสุดเองทางพันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกเปิดเผยถึงความคืบหน้าของคดีนี้ว่าคดีนี้เนี่ยเข้านิยามของความผิดตามพรบกู้เงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนเป็นความผิดตรงนี้นี่คือการที่เอาเงินของสมาชิกมาจ่ายกับสมาชิกอื่นๆแบบวนไปวนมาโดยที่ให้ค่าตอบแทนสูงกว่าสถาบันทางการเงินนั่นเองแหละครับ
จากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาเป็นเพียงนักศึกษาไม่ได้ประกอบอาชีพอะไร ที่จะสามารถนำเงินมาจ่ายคืนให้กับผู้เสียหาย จึงได้ประสานกับผู้เสียหายให้แต่ละคนนะคะรวบรวมหลักฐานที่ตัวเองมี อาทิใบเสร็จสลิปการโอนเงิน หน้าจอที่แคปในการพูดคุยเพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี ขณะที่ชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่ตรวจสอบผู้ต้องหาพบว่ายังอยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ไม่มีการหลบหนีแต่อย่างใด คาดว่าจะตั้งหลักเพื่อเข้ามาชี้แจงในภายหลัง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สั่งการอายัดบัญชีที่เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาแล้วนะคะ และหลังจากนี้ค่ะจะได้ออกหมายเรียกผู้ต้องหาต่อไปค่ะ
เรามาพูดคุยกับเรื่องข่าวสารนี้สักนิดหนึ่งเพื่อเตือนพี่น้องประชาชนคุณณัฐาท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
กรณีการหลอกลวงผ่านระบบแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเฉพาะเจาะจงโดยเฉพาะบ้านแชร์ Milk Milk เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งถือละครับว่าเป็นผลงานของตำรวจในการจับกุมในครั้งนี้และมีผู้เสียหายเข้าร้องเรียนเป็นจำนวนมากความเสียหายเกิดขึ้นหลักร้อยล้านบาทแต่ผมเชื่อแน่ว่าจากการที่อาศัยกลโกงและช่องว่างจากความโลภของพี่น้องประชาชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นตัวตั้งก็จะทำให้ขบวนการนี้สามารถขับเคลื่อนและเดินหน้าไปได้เข้าใจว่าการชี้แจงก็สามารถชี้แจงได้เพราะเขาไม่ได้หลบหนีไปไหนแต่คำว่าต่างกรรมต่างวาระแต่ละคดีแต่ละเจ้าทุกข์เนี่ยมันมีมาก
ค่ะ
ดังนั้นต้องรอเรื่องของหลักฐานเข้ามาให้ครบเสียก่อน อยากจะเตือนพี่น้องประชาชนครับสำหรับข่าวนี้ก็คือ 1. การที่ใครจะชักชวนเข้ามาร่วมขบวนการลงทุนอะไรก็ตามแต่ใช้เรื่องของการวิเคราะห์ระยะยาวสักนิดหนึ่งฉุกใจคิดสักนิดหนึ่งหลังจากที่ทางด้านของตำรวจฝากผมมาเตือนว่า 1. การลงทุนนั้นมีความเสี่ยงคำนี้เราได้ยินบ่อยยังไงก็ตามแต่วิเคราะห์ก่อนครับไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตามแต่
ค่ะ
2. เป็นไปไม่ได้อย่างยิ่งที่จะมีการลงทุนในระยะเรียกว่าต้นทุนต่ำแต่ได้ผลตอบแทนสูงโดยไม่มีเรื่องของการทำงานอันเหมาะสมเข้ามาแลกเปลี่ยนตัวเงินที่เราจะได้รับความหมายก็คือว่าทำงานเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์นั่นแหละ ดังนั้นยากในสังคมปัจจุบันนี้ขอให้วิเคราะห์ไว้ก่อนเลยว่าเป็นขบวนการหลอกลวงซึ่งขบวนการอย่างนี้เนี่ยยังแปลกแตกต่างออกไปอีกหลากหลายชนิดด้วยกันนอกจากตัวเงินอาจจะเป็นเรื่องของออมทองอาจจะเป็นเรื่องของออมทรัพย์สินต่างๆขอให้ใช้วิจารณญาณนอกจากตัวบุคคลแล้วใช้สติสักนิดหนึ่งอันนี้ขอเตือนไว้นะครับอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ